نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كل على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ วันนี้เรามาดูวิธีการ รักษาทรัพย์สมบัติของเรา ให้มันอยู่ในการปกป้องดูแลคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรัพย์ที่มีอยู่เนี่ยถ้าอัลลอฮ์ไม่ปกป้องดูแลถ้าอัลลอฮ์ไม่คุ้มครองให้อยู่ในความปลอดภัย ยังไงก็ไม่สามารถที่จะอยู่กับตัวของเราได้ มันจะต้องมีวิถีที่มันจะไป ตามพระประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วในหะดีษก็จะพูดถึงวิธีการ รักษาอาการของผู้ป่วย วิธีหนึ่ง ซึ่ง เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอนให้เราเนี่ยเยียวยารักษาผู้ป่วย ด้วยการใช้ยา นะครับจะเป็นแผนปัจจุบันหรือแผนโบราณก็ตามแต่ ด้วยการใช้ดูอาเป่ารักษาหรือใช้กุรอานเป่ารักษาก็ได้ นะครับและด้วยการกินน้ำผึ้งก็มี ด้วยการกินน้ำซัมซัมนี่ก็มีนะครับ ทีนี้มาดูจากหะดีษนี้นะ ที่เราจะได้พูดคุยทำความเข้าใจกันว่ารักษาทรัพย์ด้วยการจ่ายซะกาตรักษาผู้ป่วยด้วยการจ่ายซอดาเกาะห์ นี่วันนี้เราจะมาคุยเรื่องสำคัญสองเรื่องด้วยกัน ซึ่งคุยไปแล้วเนี่ยพี่น้องต้องคิดนะ คิดตึกตรองไข้ควรแล้วก็นำผลักดันตัวเองนำไปสู่การปฏิบัติให้ได้นะครับ หะดีษรายงานจากท่านอับดุลลอฮิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ กอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮัสซินูอัมวาละกุมบิซซะกาฮ์ วะดาวูมารฎากุมบิศศอดะกะฮ์ วะอะอิดดูลิลบะลาอิอัดดุอา หะดีษบันทึกโดยท่านอิหม่ามตับรอนีนะครับ ท่านอับดุลลอฮิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวสอนเราอย่างนี้นะครับ ฮัสซินูเนี่ยจงปกป้องรักษาดูแลทรัพย์สิน อัมวาละกุมทรัพย์สินของพวกท่าน บิซะกา ด้วยกับ การจ่ายซะกาต เอ๊ะแปลว่าอะไร รักษาทรัพย์สินด้วยการจ่ายซะกาต มีความหมายอย่างนี้พี่น้อง แปลว่าถึงปีเนี่ยให้จ่ายซะกาต พอจ่ายซะกาตแล้วเป็นผลให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องรักษาดูแลทรัพย์สินที่ยังเหลืออยู่1 ล้านบาทเนี่ยเราจ่ายซะกาต 25,000 ด้วยการที่เราเสียสละ เป็นทานภาคบังคับ เรายอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่จะจ่ายซะกาตตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺกำหนดให้เป็นฟัรดูที่จำเป็นต้องปฏิบัติเราก็จ่ายไปด้วยหัวใจที่ปลื้มปิติยินดีนะ ไม่ใช่จ่ายซะกาตด้วยหัวใจที่กระอักกระอ่วม เอาอีกแล้ว จ่ายอีกแล้วไม่ใช่ ต้องจ่ายซะกาตในลักษณะที่ใจเนี่ยอิ่มเอิบไปด้วยความดีใจ อิ่มเอิบไปด้วยการยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็จ่ายไป ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมพี่น้อง ผลที่เกิดขึ้นสมมติ1 ล้านเนี่ยจ่ายไป 25,000 25,000 มันก็จะเหลืออยู่ 975,000 ไอ้ 975,000 เนี่ยมันจะอยู่ในการดูแลของอัลลอฮ์ เพราะอะไรเราจ่ายซะกาตไปแล้วพอจ่ายซะกาตปั๊บเป็นผลให้อัลลอฮ์ปกป้องคุ้มครองดูแลทรัพย์ที่เหลืออยู่นะให้ได้รับความปลอดภัย อย่าคิดนะครับว่าไอ้อยู่ในธนาคารเนี่ยโอ้โห อยู่ในธนาคาร อะไรเกิดขึ้นรัฐบาลค้ำประกัน ถึงเวลาก็มีดอกเบี้ยประเคนเข้าไปใส่เข้าไปในบัญชีเงินก็เพิ่มขึ้นไอ้จ่ายซะกาตเงินมันน้อยลงน้อยลงน้อยลงเอ๊ะ แล้วไหนล่ะจะได้เพิ่มพูนยังไงพี่น้องไม่รู้หรอกว่าการที่อัลลอฮ์ให้เพิ่มพูนเนี่ยบางทีริสกีเนี่ยเราไปคิดถึงตัวเงินอย่างเดียว อัลลอฮ์ให้เพิ่มพูนตัวอย่างเช่นให้เพิ่ม อะไรนะสุขภาพร่างกายเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นอยู่ในสภาพที่แข็งแรงไม่เจ็บป่วยไข้ เงินอยู่ครบไหมพี่น้องเงินอยู่ครบ บางคนเนี่ยมีเงินอยู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เจ็บป่วยไข้เดี๋ยวก็ต้องไปหาหมอขนเงินที่มีอยู่น่ะไปให้หมอไปประเคนให้หมอทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนบางทีก็ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ เงินที่อยู่เนี่ยเป็นยังไงหมด มันยุบเร็วเหลือเกินเนี่ยอัลลอฮ์ไม่รักษา อย่าคิดว่าเงินที่อยู่ในบัญชีธนาคารจะเป็นเงินที่มีรัฐบาลค้ำประกันแล้วมันจะมั่นคงเดี๋ยวก็มีดอกเบี้ยใส่เข้ามาแล้วมันจะไม่สูญสลายไปไหนอย่าคิดเด็ดขาด เพราะวิถีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพระองค์มีแผนสำหรับคนที่ไม่สนองตอบต่อนโยบายของพระองค์ด้วยการจ่ายซะกาตจากทรัพย์สินที่พระองค์ได้ประทานให้มา อัลลอฮ์มีแผนการเยอะพี่น้อง แม้ว่ามันจะอยู่ในบัญชีธนาคารมีดอกเบี้ยรัฐบาลค้ำประกันธนาคารนั้นๆก็ตามแต่ดูสาว่ามันจะมั่นคงแต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ปกป้องดูแลไม่รักษาคุ้มครองทรัพย์สินของเราตรงนั้น เดี๋ยวมันก็หมดมันมีทางไปของมันพี่น้อง เอาสมมติเงินมีเงินอยู่ในธนาคารเนี่ย3 ล้านบาท ถึงเวลาอัลลอฮ์ให้แผ่นดินไหว บ้านเนี่ยพังหมดเลย ถามว่ายังจะคงเอาเงินอยู่ในธนาคารให้มันอยู่ครบอย่างนั้นหรือเปล่า แน่นอนมันก็ไม่ก็ไปเบิกเงินมาก็มาทำบ้านทำบ้านเสร็จปั๊บโอเคมีบ้านอยู่หลังอาจจะเล็กกว่าเก่าหน่อยอยู่สะดวกสบายแต่เงินในธนาคารหมดแล้ว อัลลอฮ์ไม่รักษาดูแลให้ ดังนั้นถ้าคิดนะพี่น้องคิดอยากที่จะให้เงินของเราเนี่ยอยู่ในลักษณะที่อัลลอฮ์ปกป้องดูแลรักษาให้แล้วก็ถึงปีมาต้องจ่ายซะกาต แล้วก็ขอเน้นย้ำนะ ต้องจ่ายซะกาตด้วยหัวอกที่มีแต่ความปลื้มปิติยินดีและก็ยินยอมต่อบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ดูประโยคต่อมาวะดาวูมารุฎอกุมบิศศอดะกอฮ์และสู่เจ้าทั้งหลาย จงเป็นผู้ที่เยียวยารักษาผู้ป่วยของพวกท่านด้วยการจ่ายซอดะกอฮ์ แปลว่าการจ่ายซอดะกอฮ์ เป็นผลให้ผู้ป่วยเนี่ยถูกรักษาให้หายจากโรค เพราะการจ่ายซอดะกอฮ์นั้นพี่น้องครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพอใจ มันดับความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์ คนป่วยคนนั้นเนี่ยบางทีอาจจะบกพร่องในฟัรดูบางอย่าง บกพร่องในศาสนาบางอย่างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ ให้โรคมาเกิดขึ้นกับร่างกายของเขาให้เขาได้ประสบกับความทุกข์ยากอันเนื่องมาจากบางทีเป็นการเตือนเขา เขาอาจจะทำในสิ่งที่ผิดพลาดในศาสนาของอัลลอฮ์ก็ได้แต่หลังจากป่วยแล้วเอาเยียวยารักษาด้วยยาด้วยนะ ด้วยน้ำผึ้งด้วยน้ำซัมซัมด้วยดุอาเป่าด้วยก็ดีแล้วก็อย่าลืมนะ วะดาวูมารฎอกุมบิศศอดะกอฮ์ สู่เจ้าทั้งหลายจง เยียวยาอาการป่วยของสู่เจ้าเยียวยาผู้ป่วยของผู้สู่เจ้าในด้วยการจ่ายซอดะกอฮ์ เห็นไหมอย่าลืมด้วยตรงนี้ ผมเห็นพี่น้องจาก ประเทศอาหรับ หลายต่อหลายคนนะครับ มารักษาที่โรงพยาบาลอะไรบำรุงราษฎร์เนี่ย ผมก็มีลูกศิษย์ลูกหาหลายคน เล่าให้ฟังว่าอาหรับบางคนซอดะกอฮ์เยอะนะ ในระหว่างที่มารักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยที่โรงพยาบาลเนี่ย จ่ายซอดะกอฮ์เยอะ นะจนกระทั่งฝาก นะคนที่เป็นล่ามเนี่ยนำเอาซอดาเกาะห์เนี่ยเอามาให้แก่คนยากคนจนเอามาให้แก่ครูสอนศาสนาเอามาให้แก่เด็กกำพร้าเนี่ย เพราะอะไรที่เขาทำอย่างนั้นเพราะเขาเข้าใจหะดีษบทนี้ เขาเข้าใจหะดีษบทนี้ที่ท่านนบีสอนว่าวะดาวูมารฎอกุมบิศอดะกอและสู่เจ้าทั้งหลายจงเยียวยารักษาผู้ป่วยของพวกท่านโดยการจ่ายซอดะกอ หรือเราป่วยเองเราก็ทำซอดะกอได้เยียวยารักษาอาการป่วยของเราในโดยการจ่ายซอดะกอ เป็นผลให้อัลลอฮ์พึงพอใจ เป็นผลให้อัลลอฮ์รัก เมื่ออัลลอฮ์ทรงรักอัลลอฮ์ทรงพึงพอใจแล้วโรคที่ป่วยนั้นพระองค์ให้หายเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นเองหาย มีคนคนหนึ่งนะพี่น้อง อยู่ที่ประเทศอียิปต์เนี่ยเรื่องนี้เรื่องที่เชคมูฮัมหมัดฮัสซานเนี่ยเล่าให้ฟัง เขาใช้วิธีเนี่ย ตัวเองเนี่ยป่วย แต่ก็จ่ายซอดะกอห์ โดยหวังว่าจะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้รักษาอาการป่วยของเขา คือเขาสอนอยู่ที่อียิปต์ เสร็จแล้วก็มีเพื่อนเนี่ยอยู่นู่นในประเทศอังกฤษ เป็นเพื่อนเรียนมาด้วยกันเพื่อนเรียนแพทย์ก็ไปให้เพื่อนเนี่ยตรวจดูพอตรวจดูแล้วโอ้โห มันมึนๆชาๆงงๆแขนขาชาหายใจแน่นๆหน้าอกเนี่ย ตันอยู่3เส้น เส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดใหญ่ที่จะไปที่หัวใจมี4เส้น3เส้นนี่ตันหมดแล้ว วันนี้ถ้าเกิดว่าอีกประมาณสักเดือนหนึ่งคุณไม่นั่นเนี่ยอันตรายอย่างยิ่งคุณถึงขั้นอาจจะเป็นอัมพาตหรืออาจจะถึงขั้นตายไปเลยก็ได้เพราะว่ามันตันหมดแล้ว ต้องมาผ่าตัดด่วนเลยทำอะไรนะเขาเรียกทำบอลลูนอะไรเนี่ย เขาก็ขออนุญาตหมอบอกว่าเดี๋ยวกลับมาที่บ้านเคลียร์งานสักนิดหนึ่งขอเวลาสัก 4-5 วันเนี่ยได้ไหมก็บินกลับมาหมอก็ว่าโอเคเอายาไปกินด้วยกันแล้วกัน มาอยู่ที่บ้านพี่น้อง พอมาอยู่ที่บ้านจัดการอะไรต่างๆเขาก็เป็นอาจารย์ในมหาลัยแล้วก็ไปสั่งงานสั่งอะไรต่างๆแล้วก็เข้ามาที่บ้านพอเข้ามาที่บ้านก็แต่งเนื้อแต่งตัวออกไปละหมาดที่มัสยิด ก็เดินผ่านเข้าไปที่ตลาด ไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งพี่น้อง เอาถุงพลาสติกเนี่ยกางอยู่อย่างเงี้ย ไอ้ร้านอยู่ข้างๆร้านขายเนื้อร้านขายเนื้อเวลาตัดแต่งเนื้อที่คนมาซื้อเนี่ยก็จะเอาเนื้อดีๆให้แก่คนซื้อแล้วก็พวกไขมันพวกเอ็นเนี่ยเขาก็จะตัดแล้วก็ทิ้ง ก็จะทิ้งใส่ไปในถุงของคนแก่ๆคนหนึ่งที่นั่งรอ เพื่อที่จะเอาเศษอะไรนะเศษเอ็นเศษไขมันเนี่ยเอาไปต้มให้แก่หลานๆกิน คนคนนี้ก็เลยมองว่าไอ้นี่คุณ ต้องการเท่าไหร่เนี่ยเห็นแล้วสงสารอยากจะทำซอดาเกาะห์ เพราะเขาก็คงเรียนรู้นะครับว่าอาการเจ็บป่วยเนี่ย แน่นอนอย่างยิ่งพอจ่ายซอดาเกาะห์แล้วปั๊บเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะพยายามที่จะให้เขาเนี่ยหายจากอาการเจ็บป่วย พี่น้องรู้ไหม เขาถามคนแก่คนนั้นน่ะหญิงชราคนนั้นน่ะ อาทิตย์หนึ่งต้องการสักขนาดไหนถึงจะพอ อาทิตย์หนึ่ง เขาบอกประมาณสักครึ่งกิโลสักกิโลเดียวก็พอแล้วแล้วก็มีหลานอยู่ที่บ้านนี่ประมาณ 7-8 คน พอลูกตายหมดแล้วก็ทิ้งหลานเอาไว้ฉันเองเนี่ยมีหลานกำพร้าอยู่ 7-8 คนเนี่ยต้องเอาเนื้อเนี่ยไปดูแลอัลลอฮ์ คนคนนี้ก็เลยบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน สั่งกับคนขายว่าตัดให้เขา2 กิโล ชั่งเนื้อให้เขา2 กิโล เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปกระซิบคนขายบอกว่า1 สัปดาห์เนี่ย ให้คนคนนี้นะมาเอาเนื้อไป2 กิโลฉันจะจ่ายเงินล่วงหน้าไว้เลยเป็นระยะเวลา1 ปี1 ปีเนี่ยจ่ายเงินประมาณ50กว่าสัปดาห์ใช่ไหม1 ปีเนี่ย ก็จ่ายเงินไปเลยเนี่ยนะครับสัปดาห์ละ2 กิโล2 กิโลแล้วก็คุณซื่อสัตย์เนี่ยนะถึงเวลาเขามาเอาเนื้อแล้วคุณต้องตัดเนื้อให้เขา2 กิโลจ่ายเงินล่วงหน้าไว้แล้วก็หันไปบอกกับหญิงชราคนนั้น บอกว่านี่เธอ ฉันได้จ่ายเงินล่วงหน้าให้แก่เธอแล้วนะเธอมาเอาสัปดาห์ละ2 กิโลมาเอาที่นี่ เอาไปเลี้ยงหลานกำพร้า อัลลอฮ์ผู้หญิงคนนี้คุกเข่ายกมือขอดุอาต่ออัลลอฮ์ บอกว่ายาอัลลอฮ์ ขอให้คนคนนี้เนี่ยดีใจ ดีใจจากสิ่งหนึ่งเหมือนดังที่ฉันเนี่ยกำลังดีใจเหลือเกินที่ได้เนื้อไปเลี้ยงหลานๆอาทิตย์ละ2 กิโล พี่น้องรู้ไหมอะไรเกิดขึ้น คนคนนี้ก็กลับไป แล้วก็แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็ถึงเวลาก็เดินทางไปที่ประเทศที่เขาจะไปรักษาตัวในประเทศอังกฤษ หมอก็เรียกเข้านะครับทำอะไรนะ MRI นะเข้าอุโมงค์อะไรต่างๆดูเรียบร้อยเช็คดูแล้วก็โอเค เดี๋ยวจะทำการผ่าตัดทีนี้ไอ้ผลการเช็คออกมาเนี่ยเช็คเลือดเช็คอะไรล่ะเข้าอุโมงค์อะนะ พี่น้องรู้ไหมมันไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้วเนี่ย หมอเขาก็มองพอมองเสร็จแล้วปั๊บเขาก็หันมามองหน้าคนป่วยอะนะ ไอ้คนป่วยก็ร้องไห้นึกว่าที่หมอคิ้วขมวดตรงนี้เนี่ยนึกว่ามันจะมีอาการหนักไปกว่านั้นนึกว่าจะเป็นอะไรมะเร็งอะไรนั่นน่ะ ก็คิดลึกไป หมอบอกเดี๋ยวตรวจอีกเที่ยวนึงได้ไหมเอาตรวจเข้าไปตรวจอีกเที่ยวนึงเข้าอุโมงค์ พอตรวจออกมาก็มามองแล้วก็มองไปที่หน้าคนป่วยมองจ้อง คิ้วขมวดเลย ไอ้คนป่วยก็ร้องไห้มองทำไม เข้าไปครั้งที่3ไปตรวจครั้งที่3เพื่อให้เกิดความแน่ใจ หลังจากผลออกมาแล้วก็มาบอกกับคนป่วยเนี่ยว่าไหนล่ะเส้นเลือดที่มันตันเนี่ย3 เส้นเนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว เลือดเนี่ยมันโล่งไปหมดแล้วมันอะไรล่ะ มันไม่มีเส้นเลือดที่ตันที่เข้าไปในหัวใจนะคุณเป็นปกติแล้วนะถามเลยว่า 4-5 วันเนี่ยคุณไปกินอะไรมา คนคนนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเขาได้บริจาคเงิน ช่วยเหลือแก่เด็กกำพร้าให้มีอาหารกินสัปดาห์ละ เป็นเนื้อสัปดาห์ละ2 กิโลเป็นระยะเวลา1 ปี อัลลอฮ์ เล่าให้หมอฟัง หมอก็บอกว่าคงจะเป็นสิ่งที่พระเจ้าของคุณเนี่ย ให้ความประเสริฐให้ความดีแก่คุณแล้วในฐานะที่คุณเนี่ยจ่ายซอดกอ เลี้ยงนะครับจ่ายทานเนี่ยเลี้ยงแก่เด็กกำพร้าเป็นระยะเวลา1 ปีอัลลอฮฺอักบัรเห็นไหมพี่น้องที่เล่าให้ฟังตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้พี่น้องศรัทธาทั้งหลายเนี่ยได้เข้าใจนะครับว่าทรัพย์ที่จ่ายซะกาตไปอัลลอฮ์ปกป้องคุ้มครองเงินที่ทำซอดกอ คนป่วยที่ทำซอดกอเนี่ยเป็นเหตุให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักษาอาการเจ็บป่วยของเขานะครับ วะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.